เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผม BBQ Gamer กันอีกครั้งและแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กันในเกม My Friend Pedro กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ของเกมนี้กันแล้วนะฮะ หลังจากในคลิปที่แล้วเราได้ไปช่วยบิลลี่นะครับ บิลลี่เนี่ยมันเป็นกล้วยหอมนะครับ ลูกของเพื่อนของเปโดนั่นเองนะฮะ เป็นกล้วยสีเขียวนะครับ และในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาลุยกันต่อในด่านที่ 21 กันนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ด่านแล้วนะฮะ เราก็จะเคลียร์เกมนี้นะ เหลืออีกประมาณ 15 ด่านได้นะ โอเค งั้นอย่ารอช้านะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ปุ้ม ไปเลยครับ เจอโจรถุงตัวแรกก็จัดการไปดีครับ แล้วก็เก็บปืนอูซี่มา จากนั้นก็กระโดดขึ้นลังไปครับ แล้วก็ยิงตัวนี้ ยิงตัวที่2ไปดิ ก็จัดไปอีกตัวดิครับ เราจะทะลุกระจกไปนะฮะ แล้วเราจะยิงถังระเบิดเรียบร้อยครับผม นี่ กล้วยหอมยิ้มออกมาหาเราแล้วนะฮะ ไปฝั่งนี้ก่อนนะพวก น่าจะมีโจรออกมาทางประตูนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปดิ เฮ้ย มีถังขยะด้วยครับ เราต้องขี่ถังขยะนี้เหรอ เฮ้ย เราจะขึ้นยังไงอะพวก
Nope.
อ๋อ ต้องยิงก่อนนะครับ โอ้โห คอมโบจบเลยอะเมื่อกี้นะ เสียดายมากเลยผมยังไม่รู้นะว่าถังขยะนี้มันต้องยิงก่อนนะฮะ ไม่เป็นไรก็ไปต่อดิ ขึ้นมาดิครับ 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 เฮ้ย เกือบ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน หวัดดีพวก หวัดดี ทำอะไรกันอยู่เอ่ย นี่ เฮ้ย ทำไมไม่ยิงถังขยะ อ้าว ไปไหนเนี่ย เอ้ย ยิงถังขยะไปก่อน จัดไปดิ แล้วก็ขึ้นถังขยะไปครับ จากนั้นก็กระโดดไปเลย ไปต่อ เอาคอมโบตัวนี้ก่อน นี่ระเบิดไปดิ ลงมา ขึ้นถังต่อครับ อ่ะ คอมโบจบที่8แล้วนะฮะ รอบแรกรู้สึกว่าจะได้10หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่ทันได้ดูด้วยเมื่อกี้นะครับ บึ้ม โอ้โห ยังได้3ดาวนะฮะ โอเคอยู่ ลุยต่อด่านที่22ครับ ทุกคนสังเกตเห็นกระทะนี้เปล่า ผมเห็นในตัวอย่างแล้วมันต้องยิงกระทะแล้วมันจะทำชิ่งลูกกระสุนไปโดนนะฮะ นี่ดูดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเกมนี้แม่ทำอะไรได้แบบพลิกล็อกแหวกแนวนะฮะ ยิงไปดิครับ กระทะอีกแล้วเรียบร้อยดิครับตายหมดอ่ะเฮ้ยอย่างโหด ไอ้นี่มันกระทะในเกม PUBG หรือเปล่าวะทุกคน เฮ้ย โอ้ยากอยู่นะฮะยากอยู่นะฮะ จัดไปดิพวก จัดไปดิพวก เรียบร้อยครับ ถือว่ายากอยู่นะด่านนี้นะฮะ ยิงกระทะดิตายหมดอ่ะ ตายหมดอ่ะ ใครบางงานมาเล่นกับเราอ่ะ โอ้โหกล้วยแสดงหน้าตกใจนะฮะโอ้โห3ดาวอีกแล้วครับผมนี่ขนาดว่าสกอร์ไม่ต่อเนื่องนะโอ้โหอะไรกันเนี่ยครับอย่างนี้ทุกคนต้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วนะฮะใครยังไม่ได้กดเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะครับเฮ้ยมีกล่องอีกแล้วเหรอเฮลใครให้ช่วยอีกแล้วอ่ะเย็บ there she is ใครอยู่ในนี้อ่ะมิลลี่อีกแล้วเหรอคลิปที่แล้วบิลลี่นะครับคลิปนี้มามิลลี่อีกแล้วนะฮะน่าจะเป็นลูกสาวของเพื่อนกล้วยของเรานะฮะ ไปไปไป ก็จัดสักหน่อยครับคือมิลลี่เนี่ยน่าจะอยู่ในกล่องสุดท้ายนะฮะเหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับบิลลี่เขาจะอยู่ในกล่องสุดท้ายนะ ยิงไปดิ จัดไปดิ เก็บปืนก่อนนะฮะ ไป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 นี่ daddy มิลลี่เป็นตัวอะไรอะแอปเปิลเหรอเฮ้ยมิลลี่มันไม่ใช่กล้วยแล้วนะครับเป็นแอปเปิลนะโอ้โห คุณกล้วยหอมคุณจะมีลูกกี่สปีชีส์เนี่ยคลิปที่แล้วก็เป็นกล้วยเขียวคลิปนี้เป็นแอปเปิลนะฮะโอ้ยเรียบร้อยครับผม ขับรถไปส่งอีกแล้วนะฮะ คลิปที่แล้วก็ขับรถเหมือนกันนะครับหลังจากเราช่วยบิลลี่เสร็จนะฮะ ไปดิ กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไปนะครับ ใครมาตรงนี้ก็โดนยิงไปดิ
Yeah, baby.
ยิงไปดิพวก ไปแล้วกระโดดข้ามไป การบังคับก็เหมือนเดิมนะครับไปยังทิศทางตรงข้ามนะฮะ เอ้ย ผมจะกดกระโดดแต่มันไปโดนปุ่มยิงนะ โอ้โหผิดแผนเลยเมื่อกี้นี่จัดไปก่อน ระยะกระโดดมันไกลมากนะฮะ ไป แล้วดูดิมันชอบไปยิงอ่ะ ว่าผมจะสไลด์มันยังไงวะเนี่ย กระโดดข้ามไปครับ นี่มาดิ มาดิพวก มาดิพวก เฮ้ยกระโดดกระโดดโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเรากระโดดก่อน มือลั่นนะทุกคนบางทีนะ ยิงไปดีครับ3 combo ไป อีกแล้วอีกแล้ว โอ้โหมันบังคับยากนะฮะด่านแข่งรถด่านนี้นะครับ บางทีเรากดโดนนิดเดียวคือเราจะกระโดดแต่มันไปโดนยิงปุ่มยิงเฉยเลยนะ ไป let's go let's go นี่4 combo 5 combo 6 7 combo ไป8 combo แล้วเหรอ เรียบร้อยครับผมน่าจะ3ดาวชิวๆนะฮะ จัดไปเลยครับกล้วยหลงรักเราเลยนะครับมาต่อกันด่าน25นะฮะเฮ้ยตรงนี้มีมอไซค์ด้วยว่ะ โอ้ยขับไม่ได้นะครับน่าจะมอไซค์ที่เราขี่มาเมื่อกี้นะ มา ศัตรูอยู่ไหนเนี่ย เป็นตัวอะไรอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยทุกคนดูออกเป็นตัวอะไรวะน่าจะเป็นโจรที่ผมยาวๆนะครับ โอ้โหเลือด 4-5 หลอด โคตรโหด แล้วผมจะขึ้นไงเนี่ย ไปทางนี้เหรอ โอ้โหระยะทางไกลมากครับ คอมโบมันก็ได้ยากดีอย่างเงี้ย ตัวนี้2หลอดนะฮะ โจรผมยาวนะครับด่านนี้นะ แล้วก็สไลด์ไปเลยครับพวก go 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 โอ้ยเรียบร้อยครับ เอาเราได้ปืนอะไรเนี่ย ปืนกลอะไรสักอย่างนะฮะกระโดดมาแล้วก็จัดไปดีพวก ตายหมดอ่ะโหยสุดยอดสุดยอด ปืนโคตรรัวนะครับอย่างเอา นี่จัดไปดิ ถอยมาถอยมา ยิงระเบิดไป เฮ้ย ยิงไปดิพวก เสียคอมโบอ่ะเสียคอมโบอ่ะ ข้างบนมีอีกแล้วนะครับ นี่ ว้าวสุดยอดครับ เฮ้ยแล้วบนนี้มีอันนี้อีกแล้วอ่ะ ขึ้นไม่ได้เปล่าขึ้นไม่ได้นะฮะ ยิงกล่องอันนี้ไปก่อนฮะแล้วก็ไปข้างใต้ครับอ๋อ ผมนึกออกแล้วครับ เราไม่ต้องปะทะโดยตรงครับเราจะ ยิงชิ่งตรงนี้ครับนี่นี่นี่ตายหมดอ่ะโอ้โห อะไรครับเนี่ย แม่ มันเป็นเทพจริงๆนะเปโดคนนี้นะโอ้โห ไปครับกระโดดไป เอาแล้วแมวผมมันมาใต้โต๊ะอะ แมว แมวผมมันมาใต้โต๊ะอ่ะทุกคนมาทำอะไรเอ่ยน้องเนียสลุยต่อด่านที่26นะครับ ชืบนี่จัดไปดิพวก เอาปืนลูกซองมาก่อนดีครับ ได้ปืนลูกซองมาได้ปืนลูกซองมาแล้วครับผม เฮ้ยจ่อๆอย่างนี้ก็ไม่รอดดิพวก ตืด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 เรียบร้อยครับ ไปไปไป โอ้ยโดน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  โอ้ไม่น่าเลยว่ะ จัดไปดีครับ มามีอูซี่อยู่ตรงนี้ครับโหนแล้วก็เก็บปืนมาพวก จัดไปดีครับจัดไปดีครับ นี่อูซี่ขั้นเทพเจอเปโดแบบนี้ไม่เหลือผมโจรกระจอกทั้งหลายนะฮะ จะผมสั้นผมยาวคุมถุงก็จัดการได้หมดอ่ะ กระโดดข้ามมาครับเรียบร้อยนะฮะ แมวมันเรียกแมวมันเรียกมาครับต่อในด่าน27นะฮะ เฮ้ยแล้วมีสวิตช์ให้ผมกดด้วยนะครับตรงนั้นนะ ยังไงเราต้องยิงเหรอ อ่ะ เปิดประตูครับ จัดไปดิ ไปไปไป ไปครับ กระโดดขึ้นไป ได้อยู่ได้อยู่ด่านนี้ได้อยู่ ข้ามไปแล้วก็มาดิครับกี่ตัวก็เข้ามา จัดไปดิพวก จัดไปดิพวก ไปไปไปโรยตัวไปครับ เฮ้ย โอ้โหคอมโบหาย คอมโบหายทุกคน ไปไปไปดิ ไปไปไปเร็ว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  เร็วเร็วเปิดประตูก่อนดิ โอ้โหด่านนี้ยากอยู่นะ มันต้อง ยิงสวิตช์เปิดประตูนู้นเปิดประตูนี้นะฮะสลับไปมานะครับ เนี่ยเปิดประตูนี้ปุ๊บ เราก็จะข้ามไปยิงตัวบนครับ เปิดอันนี้ปุ๊บ เนี่ยยิงตัวล่างดีครับ ตัวบนอีกตัวหนึ่งแล้วก็เปิดทางล่างต่อฮะ ยิงกระทะอีกแล้ว เรียบร้อยครับ ทำไมออกมาช้าคอมโบหลุดเลย จัดไปดิพวก เรียบร้อยครับผม ได้กี่ดาวเอ่ย2ดาวนะครับ ตอนด่าน28นะฮะ โอ้โหมันมีไอ้ ลู่เลื่อนอะไรสักอย่างตรงนี้ด้วยนะครับ เอาแล้วผมจะไปยังไงเนี่ยโอ้ยต้องกระโดดอย่างเดียวเลยเหรอ จัดไปดิครับ จัดไปดิ ไปถึงไหมไปถึงไหมถึงฮะ กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไป ไม่ได้ว่ะ อ่ะ โอ้ยากนะฮะ ด่านนี้ยากครับ ไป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  ประตูเปิดแล้วก็ขึ้นไปดิครับ มามากระโดดลงไปก่อน โอเคสวย Hello สวยครับ สวยครับ จัดไปดีครับ เฮ้ยอย่าร่วงอย่าร่วง ไป ข้ามไปโอ้โหด่านนี้ยากนะฮะ ต้องกดรอไว้เลยอ่ะ อย่าให้มันทันลงนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะไหลลงแบบนี้นะฮะ อ้าว หลุดหลุดหลุดคอมโบหลุดอีกแล้วครับ ต้องไปยิงสวิตช์ก่อนนะประตูล็อกอยู่นะ โอ้โหยากยากยาก มา มา เปิดแล้วครับเปิดประตูแล้ว สไลด์ไปดิพวก เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยหนาม โอเคเรียบร้อยครับผม น่าจะไม่ได้3ดาวนะด่านนี้ยากจัดๆเลยโอ้โห3ดาวยังได้ทุกคนเข้าสู่ด่าน29แล้วครับผม คุณกล้วยมาบอกอะไรแล้วเนี่ย เราจะลงไปข้างล่างแล้วพวก เฮ้ย ต้องยิงไอ้ปุ่มนั้นก่อนเหรอ จัดไปดิ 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 แล้วยังไงต่อฮะโอ้โหยากอะ ยากอะ จัดไปดิโรยตัวไปครับ มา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 เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โหนไป จัดไป สวัสดีเพื่อน ทำอะไรกันอยู่ ยังไงเนี่ย ยิงสวิตช์ก่อนเหรอ จัดไปดิ โอ้โหเล่นยาก ยากมากนะฮะต้องคอยไปเปิดไอ้นั่นน่ะ ปลดล็อกแต่ละอันนะครับ ดูดิเหลือข้างบนอีกนะฮะ โอ้ย จะไปไหน <laughs> อย่างเร็วอ่ะ ไป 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 โอเคเปิดเรียบร้อยครับ ลงไป ลงไปดิพวก3ดาวน่าจะไม่ได้อีกแล้วนะ นั่นไงได้2ดาวเองนะครับมาครับต่ออีกด่านหนึ่งนะฮะด่านที่30นั่นเองเฮ้ยข้างหน้าเป็นสเก็ตอีกแล้วนะครับไปเลยไปเลย let's go ชึบ ชึบ กระโดดไปครับ ชึบ เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเล่นสเก็ตไม่ได้แล้วนะฮะ หรือว่ายังได้ โอ้ยังได้นะฮะ
Wow!
กระโดดแล้วก็ยิงแบบสวยงามฮะ โอ้ยมีปืนกลอีกแล้วครับผม ไปยาวๆ เราจะขึ้นข้างบน นี่ ไปเลยครับ กระโดดโชว์25ตลบนี่จัดการไปฮะ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมจัดการหมดครับสเก็ตบอร์ดคู่ใจของเปโดนะฮะ ไปดิ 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 combo จบแล้วครับ จัดไปดิครับกระโดดไปหลายทีเกินนะฮะ combo หายหมดเลยนะครับ ไปดิครับ เฮ้ยชืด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  ยิงไปก่อนนี่ครับ กระโดดไป ไปไปไปเราจะทะลุกระจกกันนี้ไปแล้วครับ ชืด ชืดเรียบร้อย ถึงประตูแล้วครับ เฮ้ยกระโดดไปไหนอะพวก ต้องเกาะดิพวก ไปเข้าประตูเลยครับสวยๆสวยๆนั่น3ดาวชิวๆครับด้านนี้นะฮะ โอเคก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ฝากไว้ในด่านที่30ก่อนละกันคลิปหน้าเราค่อยมาต่อกันที่ด่านที่31นะฮะถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe หน่อยนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาลุยกันต่อนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ